ตอนนี้ปัญหาหลังวันเกิดดวงเมืองที่ร้ายแรงที่สุด
อืม
ไม่ใช่เรื่องการเมืองนะเด้ง
อืม
การเมืองถ้าจะเปลี่ยนยังไงควรจะเปลี่ยนเพื่อเข้ามาแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจ
อืม
ต้องได้มือเศรษฐกิจชั้นเยี่ยมมาแก้ไข เพราะว่าเมืองจะเข้าเคราะห์ทางเศรษฐกิจ1
อืม
ปี
หนึ่งปี
เริ่มตั้งแต่ 21 เมษายน 68 ถึง 21 เมษายน 69 น้องๆ ต้มยำกุ้งหรือร้ายแรงกว่า
นี่ก็เริ่มมาแล้ว
เริ่มแล้ว
อืม
คุณเห็นไหมล่ะตลาดหุ้นน่ะมุดหัว
อืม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 
แล้วก็ตอนนี้
ตลาดหุ้นมันมุดมานานแล้วนะ
ไม่มันมุด แต่ว่ามันคุณดูสถานะคุณดูอยู่ๆ
อืม อืมอืม อืม
ก่อนถึง 21 น้องเด้งดูก่อนถึง 21 เมษายน 68 ใช่ไหม
อืมอืม
วันที่ 2 เมษาคุณทำกฎสงครามนิวเคลียร์เรื่อง
อืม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 การค้าอืม
เศรษฐกิจ มาเลย
อืมอืม
แล้วเราจะตีฝ่ายังไง เพราะว่าถ้าเราตีฝ่าไม่ดีน้องๆ
อืม
ต้มยำกุ้งนะคะ1 ปีนี้
อืม อืม
21 เมษายน 68 ถึง 21 เมษายน 69 ที่พี่ฟองมาพูดที่นี่ว่า
อืม
จะขายหุ้นทุกตัวออกก่อน 21 เมษายน 68 เพราะว่า
อืม นี่ยังดีนะอ่ะพี่ฟองบอกว่าน้องๆแสดงว่าไม่ได้หนักถึงปี
หรือเท่า